สวัสดีค่ะ Topsib เบียน ใครๆก็ต้องการความรวดเร็วว่องไวในการทำงานทั้งนั้น แต่ถ้าต้องการให้ลูกค้าถูกอกถูกใจ ความเร็วอย่างเดียวคงไม่พอ ต้องมีงานที่เนี้ยบเฉียบด้วยคุณภาพ ซึ่งส่วนใหญ่มักใช้เครื่องจักรเป็นเครื่องทุ่นแรง แต่มีคนจำนวนหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เครื่องจักรยังต้องชิดซ้าย ส่วนจะทำได้ดีและเร็วขั้นเทพขนาดไหน เราจะพาเพื่อนๆไปดูให้เห็นกับตากันเลย ผ่าแตงโมสุดเสียว ใครอยากกินแตงโมต้องใช้แรงผ่าเป็นซีกแบ่งเป็นชิ้นๆ แต่เดี๋ยวนะ มีขมีด โอ้ย เห็นแล้วใจหายแวบ เล่นเอามีดไปเจาะแตงโมที่ท้องแบบนี้ เป็นใครก็ผวา แต่โล่งอกขึ้นมาหน่อย เมื่อโชว์แตงโมที่ผ่าออกเป็นแฉก ออกมาให้ชม เจอแบบนี้ต้องปรบมือเลย ลวดลายสลับลีลาผ่าแตงโมได้คุ้มค่ากับการรอคอย เป๊ะแค่ไหนดูได้จากภาพ ส่วนแตงโมอร่อยขนาดไหน คงต้องไปถามคนกิน แต่การทำแบบนี้ห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาด ถ้าพลาดขึ้นมา มีหวังต้องไปเซฮายหมอที่โรงพยาบาลแน่นอน เลื่อยท่อนไม้สไตล์เทพ การเลื่อยไม้เป็นอะไรที่เหนื่อยสุดๆ ยิ่งท่อนไม้ใหญ่ยิ่งต้องใช้เวลานาน ยกเว้นพี่คนนี้ที่ใช้เลื่อยไฟฟ้าตัดท่อนไม้ใหญ่ได้ง่ายดายเหมือนหั่นไส้กรอก สตาร์ทปรืดผ่าไม้ดัง แง่งแง่นยกขึ้นลงให้เป็นไม้ท่อนบาง ขาดไปสามท่อนในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที โอ้โห เลื่อยคมสะใจจากชายทรงพลังคนนี้ งานไม้คุณภาพดี ใครๆก็อยากได้กันทั้งนั้น หั่นปลาทูน่ายักษ์ ใครเคยนำปลาไซบิ๊กมาปรุงอาหาร คงเจอปัญหาความใหญ่ยักษ์ที่กว่าจะทำเสร็จทั้งตัว คงหายหิวก่อน แต่ถ้าเพื่อนๆจะซื้อปลาขอแนะนำพ่อค้าปลาจากตลาดสดในอิตาลีคนนี้เลย คุณจะต้องตะลึงกับสับปังๆ ฟันฉึบๆ และชิ้นปลาทูน่าเนื้อแดง วางบนแผงขายทันใจ เพียงไม่กี่วินาที ถ้าฝีมือไม่เนียบขั้นเทพจริงๆ มีหวังแขน ไหล่ มือเคล็ดขัดยอกอีกหลายวัน ถ้ายังมีแรงทำเอง เราเตือนเลย เตรียมยาดมให้พร้อม หากหน้ามืดเป็นลมลมพับ ไม่รู้ด้วยนะ เส้นสายลายปักผ้า ความสวยงามบนเสื้อผ้าที่สวมใส่ มักเป็นที่ถูกใจของลูกค้า ยิ่งเป็นผ้าปักลายจากงานฝีมืออันละเอียดอ่อน ยิ่งมีราคาแพงสุดๆ เพราะกว่าจะได้ผลงานสุดเลิศคงไม่ง่ายดั่งใจคิด แต่คุณพี่คนนี้โชว์ลีลาเหนือชั้น ปักลวดลายอันเป็นระเบียบเรียบร้อย หนาแน่นแม่นยำ สวยงามตระการตา แต่ความเร็วฝีเข็มว่องไวกว่าใช้จักรเย็บผ้าซะอีก เร็วขนาดไหน ขนาดเราบรรยายเองยิ่งดูไม่ทันเลย เอาเป็นว่านี่คืองานแฮนด์เมดที่บริษัทผลิตจักรเย็บผ้า มีร้อนๆหนาวๆกันบ้างแหละ ขายนมยังไงให้ปัง ถ้าพูดถึงสตรีทฟู้ดยอดนิยมของโลก ต้องมีอินเดียเป็นหนึ่งในนั้น เพราะนอกจากอาหารอร่อย แถมหน้าตาน่ากินแล้ว ลีลาของพ่อค้าก็บรรเจิดเลิศสแมนตันไม่แพ้กัน อย่างเช่นการเสิร์ฟนมร้อนๆ ก็ต้องไม่ธรรมดาแบบนี้ ชักนมแล้วเทยาวๆไป เอียงซ้ายขวาสไตล์พี่แขกหน่อย ได้นมร้อนที่มีฟองนมและโรยเมล็ดแอลมอนด์ เสิร์ฟในแก้วดินเผาที่ดูดีมีเอกลักษณ์ เปลี่ยนการดื่มนมให้แตกต่างไม่ซ้ำใคร ส่วนรสชาติอร่อยขนาดไหน รูปภาพคนดังที่เคยมารีวิว เป็นตัวการันตีได้จ้า เย็บผมตุ๊กตา กว่าจะได้ตุ๊กตาแสนน่ารักสักหนึ่งตัว ต้องมีขั้นตอนการผลิตที่ซับซ้อน ซึ่งถ้าเพื่อนๆชมคลิปนี้มองผ่านๆยังงงๆว่านี่เขาทำอะไร จนกระทั่งงานเสร็จแล้ว ถึงได้รู้ว่าที่ดูอยู่น่ะ คือการเย็บผมให้น้องตุ๊กตาจ้า ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องอาศัยประสบการณ์ของผู้ทำหมุนศีรษะให้ได้องศาที่เหมาะสม ควบคู่กับความรวดเร็วว่องไว ปรืด ปรีด เห็นแล้วรู้เลยว่าคนนี้เก่ง และแม่นยำสุดๆ ถ้าเขาเรียกให้เราไปลองทำบ้าง ตุ๊กตาคงได้ทรงผมไม่ซ้ำ จำองศาไม่ได้ เพื่อเผอจะขายออกหรือเปล่า เรื่องนี้ก็ไม่รู้จริงๆ วางบล็อกคอนกรีต ถ้าซ่อมฟุตบาทเป็นชาติแล้วยังไม่เสร็จ จะดีกว่าไหมถ้าใช้บริการกับหนุ่มคนนี้ ด้วยงานช่างฝีมือดีในการปูอิฐบล็อกสำหรับทางเดิน ที่เรียงจนมือระวิง แต่ไม่ทิ้งความเป็นระเบียบ เนียบไม่เนียบดูได้ที่หน้างาน เพียงแค่โกยแล้ววางก็ได้ทางเท้าที่เรียบร้อยสมใจ ไม่มีโอเออู้งาน จะเห็นได้ว่าไม่ต้องมีลูกมือให้เกะกะวุ่นวาย ทำคนเดียวสบายใจกว่า หรือจะบอกว่างานนี้แค่พี่คนเดียวก็เอาอยู่แล้ว ทากาวก่อนปูพื้น การปูพื้นบ้านให้สวยงามเป็นธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ช่างมองข้ามไม่ได้ แต่ถ้าจะเอาความรวดเร็วเข้ามาด้วย ขอแนะนำทักษะอันเหนือชั้นของช่างหนุ่มคนนี้ ที่ใช้เกรียงเหล็กสี่เหลี่ยม ปาดไปหยุดไปเป็นจังหวะ แครกแครกแครก เหมือนใช้เทคนิคพิเศษในการตัดต่อ รวดเร็วทันใจไม่ไหลเยิ้ม งานดีงานละเอียดอีกต่างหาก นี่ถ้าฝีมือทากาวไม่เทพจริง งานปูพื้นอาจไม่เนียบเอานะ โชว์ลีลาทำอาหาร กระทะจับคู่ตะหลิวเมื่อไร อาหารอร่อยๆก็ตามมาเมื่อนั้น แต่จะให้ไวได้ใจลูกค้า ต้องดูลีลาของพ่อครัว สะบัดกระทะ เอาอาหารใส่ตะหลิว ตักใส่กล่อง พร้อมรับประทานแล้วค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขอดูภาพช้าอีกที ทำได้ไงเนี่ย กระทะใช้ปรุงอาหาร ตะหลิวเขามีไว้ผัด แต่นี่พี่จะรวบรัดกันเลย ไม่แปลกใจเลยว่าขายดีขนาดไหน ส่วนความอร่อยนั้น ถ้าเชี่ยวชาญระดับชั้นเซียนที่ฝึกฝนมาอย่างดีแบบนี้ ไม่ต้องห่วงเลย เปลี่ยนล้อรถบรรทุกภายในนาทีครึ่ง ใครขับรถแล้วเจอปัญหายางแตก แต่จำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ แนะนำให้ไปที่อู่ของพี่คนนี้เลย ที่สามารถเปลี่ยนยางเส้นใหม่ในเวลาอันรวดเร็ว ดูสิคะ ท่าทางทะมัดทะแมงแข็งขัน จะงัดจะถีบ จะยันคล่องแคล่วว่องไว จิบกาแฟไม่เท่าไร พี่เขาบอกว่าเสร็จแล้วจ้า นอกจากความเร็วโดยไม่ต้อง up speed แล้ว ยังเก็บงานเนี้ยบเรียบร้อยสมใจ ขับออกไปรับรองวิ่งฉิวล้อไม่ปลิวแน่นอน ถ้าใครที่ต้องการเปลี่ยนยางแบบด่วนๆ แวะไปใช้บริการได้เลยจ้า ยกนิ้วให้เลย สาวจับจีบแพ็คของ ปกติการแพ็คของก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่อย่างใด แต่ไม่ได้หมายความว่าจะทำได้รวดเร็วฉับไวไปซะทุกคน โดยเฉพาะการจับจีบแบบนี้ ถ้าไม่ชำนาญจริงๆ คงต้องประดิษฐ์ประดอยกันหลายนาที จนเบื่อไปเลย แต่สาวสวยในภาพกลับทำออกมาได้สวยงามทันใจ พึบพึบพึบนี่ถ้าไม่เห็นกับตา นึกว่าใช้เครื่องจักรบรรจุหีบห่อแน่นอน งานนี้ต้องคารวะกับ skill ขั้นเทพของเธอ จนต้องบอกเครื่องจักรว่า พักก่อน ทำพิซซ่าท้าความเร็ว การส่งพิซซ่ารวดเร็วทันใจลูกค้า บางครั้งก็ขึ้นอยู่กับการทำด้วย ที่ต้องว่องไว มือเป็นระวิง แต่ไม่รู้ว่างานนี้ต้องการทำสถิติ หรือเพิ่มยอดขายเยอะๆกันแน่ ถึงต้องมีการจับเวลากันเลย โดยเฉพาะหนุ่มคนนี้ที่โชว์ฝีมือการทำพิซซ่าติดจรวดมากถึงสี่ถาด ตั้งแต่จัดวางแป้ง ทาซอส โรยหน้า ใช้เวลาเพียง สามสิบจุดหก วินาทีเท่านั้น บ้าไปแล้ว แต่ก็หวังว่าจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า และถ้าจะทำสถิติใหม่ อย่าลืมอัพคลิปให้ดูกันอีกนะคะ ดึงเก้าอี้ออกจากแถว การจัดกิจกรรมต่างๆ มักจะมีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะการจัดเก้าอี้ ผู้ร่วมงาน เป็นแถวยิ่งเสียเวลามาก ยกเว้นสตาฟคนนี้ที่เกิดมามือไวและใจนิ่งมาก ดึงเก้าอี้ออกมา แล้วเหวี่ยงออกไปอย่างเป็นจอมยุทธ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เก้าอี้เรียงเป็นแถวเรียบร้อยสวยงาม ไม่รู้เหมือนกันว่าไปฝึกมาจากไหน แต่ที่แน่ๆ ถ้าเจ้าของงานมาเห็น อย่าลืมให้ทิปล่ะ เพราะพี่เขามือไวใจเกินร้อยสุดๆ เป่าลูกโป่งขั้นเทพ การจัดงานปาร์ตี้ไฮไลท์เด็ดย่อมหนีไม่พ้นลูกโป่งสีสันสดใสมากมาย แต่ถ้าใช้ปากเป่าทุกลูกคงจะหอบกินซะก่อน แต่ถ้าเจอฝีมือน้องคนนี้ ต่อให้จัดปาร์ตี้สิบที่ในวันเดียวกันก็ไม่หวั่น ดูสิคะ เสียบลูกโป่งเข้าไปปุ๊บ โป่งกลมปั๊บ รวดเร็ว ง่ายได้ เป่าได้ทีละสองลูกซะด้วย ใช้เวลาไม่นานก็ได้ลูกโป่งเต็มบ้านเต็มงาน หมดห่วงเรื่องใครบางคนหมดลม เพราะเป่าลูกโป่ง แฮปปี้สบายใจฟินได้ทั้งงานเลยจ้า เลาะก้างปลา ใครเจอปัญหากินปลาแล้วก้างติดคอบ้าง ยกมือขึ้น ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เมื่อเจอฝีมือการเลาะก้างปลาออกจากตัวปลาของคนงานในนี้ที่จับปักหมุดผ่าแล้วรูดจนดูตามไม่ทัน รูดปืดปืดปืดสองสามทีแล้วลงถัง ใช้แค่ความชำนาญไม่ต้องใช้พลังเยอะ เท่านี้ก็ได้เนื้อปลาเน้นๆ ไม่เห็นก้าง พร้อมทำอาหารจานเด็ดให้กินอย่างอร่อยอร่อยสบายใจ ไร้กังวลเรื่องก้างขวางคอ เพราะที่นี่เขากำจัดให้เรียบร้อยไม่เหลือเลย ถักเสื่อไวใจเกินร้อย การถักเสื่อเป็นงานหัตถกรรมที่ต้องใช้ความประณีตและระยะเวลานานกว่าจะได้เสื่อหนึ่งผืน แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเพื่อนๆได้ชมฝีมือการถักเสื่อของคุณลุงท่านนี้แล้ว จะต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ทันทีว่า การถักเสื่อน่ะเป็นแค่เรื่องจิบจิบแค่อาศัยมือต้องไวใจเกินร้อย ถักฝึบๆไม่กี่ที เสื่อทั้งผืนก็เสร็จได้ในพริบตา แต่ถ้าเราถักเองคงต้องขอโบกมือลา เอาเป็นว่าดูคุณลุงถักเพลินๆจะดีกว่า ทอดไข่สไตล์คนขายดี ไข่ดาว อาหารที่ทำง่ายๆไม่ยุ่งยาก แต่ถ้าจะทำให้ไข่ดาว ให้ไข่แดงกลมสวยน่ากินตอนที่คนมายืนกดดัน มันยากมาก แต่ถ้าเป็นร้านสตรีทฟู้ดที่อินเดียแห่งนี้ ต่อให้ลูกค้าเยอะแค่ไหนก็บ่ยั่น เพราะพ่อค้าตอกไข่โพะโพะบนกระทะแบนจนร้ารานตา ไม่ต้องกลัวว่าไข่จะไหม้ สุกเกือบจะพร้อมกันทันใจคนรอกิน ใบไหนสุกแล้วก็ตักขวับๆใส่ถาดอย่างไว ไม่ต้องรอจนโมโหหิวอย่างแน่นอน ร้านอาหารตามสั่งร้านไหนสนใจลองเอาวิธีนี้ไปใช้ก็ได้นะ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ